เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาค่ะ และวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันแตงกวาอภิชยา คณะนิเทศศาสตร์ปี 3 ค่ะ และก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ รายการของเราเนี่ยยังคงตั้งใจที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยน ส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิตบุคลากร แล้วก็ทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้อยู่เสมอเลยค่ะ เราก็จะเจอกันทุกวันจันทร์ 20:30 น.ที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus หรือทางแอปพลิเคชัน Joox นะคะ ก็สามารถฟังสดๆได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่อยากฟังย้อนหลังนะคะ ก็อยากบอกว่าตอนนี้รายการของเราเนี่ยมี YouTube Channel แล้วเนาะ ก็อยากให้ เข้าไปกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยเนาะ ใครนะคะที่กลัวหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตาม Facebook Page ของมนุษย์จุฬาแล้วก็อย่าลืมไปยาน้อยข้างหลังด้วยนะคะ เราเนี่ยก็จะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนแล้วก็ฟังที่ไหนได้บ้างเนาะ ถึงแม้ว่ารายการของเรานะคะจะสัมภาษณ์นิสิตคณะนิเทศศาสตร์มามากแค่ไหนแล้ว แต่ยังไงยังไงก็ยังมีคนที่มีความสามารถและอยากมาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจของเขาในรายการเรามาอย่างไม่ขาดสายอยู่ดีค่ะ จะมาอีกทั้งคนเนี่ยก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว คนนี้นะคะแตงกวาเพิ่งได้มีโอกาสมารู้จักและก็สนิทชิดเชื้อกับเขาเมื่อต้นปีนี้เอง แต่ในระยะเวลาไม่นานนี้เองเนี่ยแตงกวาก็ได้เห็นเขาทำกิจกรรมมามากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะงานด้านข่าวสารเนาะ ก็ไม่พูดเยอะแล้วก็ไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับกีต้าร์คณิสราสุวรรณฉัตรค่ะ สวัสดีค่ะกีต้าร์
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเนาะอยากให้กีต้าร์เนี่ยแนะนำตัวเองคร่าวๆก่อนเนาะว่าชื่ออะไรเรียนอยู่คณะสาขาอะไรแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกีตาร์นะคะคณิสราสุวรรณฉัตรค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่3สาขาวารสารศาสตร์ค่ะ ส่วนช่วงนี้ทำอะไรก็กำลังว้าวุ่นใจอยู่กับการติดต่อแหล่งข่าวแล้วก็อ่านหนังสือเนาะ
ก็ตามประสานักเรียนสื่อเนาะก็ต้องสัมภาษณ์แหล่งข่าวไปเรื่อยๆเพื่อทำการบ้านนั่นเองนะคะแล้วก็คงมีเวลาว่างได้พักผ่อนบ้างเนาะหวังว่า
ผมว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการได้เป็นเด็กฝึกงานที่ The Standard นะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นสำนักข่าวชื่อดังของยุคนี้เลยเนาะแบบไม่ว่าใครก็ต้องรู้จัก The Standard ได้ยินมาว่ารับปีละไม่กี่คนเองใช่ไหมคะ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะเท่าที่รู้มา
จริงก็ถือว่ากีตาร์เนี่ยก็เป็นคนเก่งมากๆเลยยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้เนาะกีตาร์ก็กำลังเรียนคณะนิเทศภาควารสารศาสตร์หรือว่าที่รู้จักกันในนาม JR เนาะอยู่ปี3แล้วใช่ไหมคะก็อยากให้เล่าให้ทุกคนฟังหน่อยว่าภาคนี้เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็เรียนจบไปเนี่ยจะเป็นนักข่าวเลยหรือเปล่าเนาะช่วย clarify ให้ทุกคนได้กระจ่างชัดกันหน่อย
ก็สำหรับภาควารสารเนาะก็ขออธิบายก่อนว่าเป็นภาคที่จริงๆแล้วเนี่ยภาคหลักมันชื่อว่า JN หรือก็คือวารสารศาสตร์และสื่อใหม่ซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็น track ย่อยๆอีก2 track นะคะก็คือ track วารสารศาสตร์แล้วก็ track New Media ก็คือสื่อใหม่ค่ะซึ่งก็จะเป็นหลักสูตรใหม่ที่เพิ่งเริ่มในรุ่นของเราเป็นรุ่นที่2เนาะก็สำหรับ กีตาร์นะคะตอนนี้ก็เรียนอยู่วารสารซึ่งถามว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเราต้องเขียนข่าวอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเป็นนักข่าวอย่างเดียวไหมรายงานอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่า หลักๆเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับกระบวนการทางความคิดมากกว่าว่า เราจะหยิบจับข้อเท็จจริงนึงเนี่ยมาเล่าหรือว่า ต่อยอดข้อเท็จจริงนั้นอย่างไรซึ่ง พอหลังจากเราเรียนกระบวนการทางความคิดเนี่ยต่างคนต่างก็จะมีความชื่นชอบความสนใจแล้วเขาก็จะต่อยอดไปในทางของตัวเองเนาะอย่างเช่นบางคนก็ถ้าชอบรายงานข่าวบางคนก็อาจจะไปเป็นนักข่าวเอากระบวนการทางความคิดนี้ไปหรือว่าบางคนชอบทำคอนเทนต์เอากระบวนการทางความคิดเนี่ยมาต่อยอดกับการทำคอนเทนต์ต่างๆเช่นคอนเทนต์อาหารคอนเทนต์แฟชั่นคอนเทนต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือว่าบางคนอาจจะไปทำสารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เป็นนักข่าวเสมอไปอย่างที่ทุกคนอาจจะมีภาพจำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคก็ ประมาณนี้เนาะการเรียนในภาควารสารศาสตร์นะคะก็ อาจจะไม่ใช่แบบที่คนคิดเสมอไปเนาะว่าจะเป็นนักข่าวเลยรายงานข่าวในทีวีอะไรอย่างนั้นเนาะ
คนต้องดูเครียดๆต้องดูอินการเมืองมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนก็มีความสนใจไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่แล้วก็ภาควิชานี้นะคะก็ เน้นหลักๆไปสอนที่กระบวนการทางความคิดอย่างที่กีตาร์บอกเนาะ ว่าอย่างที่เราเคยได้ยินมาว่า คำพูดติดปากนักเรียน JR คือ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่ออะไรประมาณนั้น
เรา รู้แล้วยังไงต่อเนาะก็
เออ
ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับข้อดีของทางคณะด้วยที่เปิดให้เราได้เรียนวิชาที่เราสนใจก็คือเราจะสามารถเลือกวิชาที่เราอยากเรียนได้เนาะแต่ละคนก็เลยจะ เรียนไม่ค่อยซ้ำกันแล้วเหมือนทุกคนก็จะเลือกสิ่งที่ตัวเอง ชอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเนาะเพราะว่าเห็นวิชาในภาคนะคะก็ไม่ได้มีแค่ทักษะการรายงานข่าวเนาะก็จะมีเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนบ้างเป็นการ
ใช่
edit magazine บ้างเนาะก็มีหลากหลายสายให้เลือกเลยทีเดียวอืม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะก็อยากรู้ต่อมาว่าเป็นนักเรียนสื่อแล้วเนี่ยก็ต้องติดตามประเด็นสังคมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วละเนาะอืมอืมเลยอยากรู้ว่าตอนนี้กีตาร์น่ะกำลังสนใจประเด็นเรื่องไหนอยู่บ้างแล้วแบบได้ทำงานที่เกี่ยวกับประเด็นนั้นหรือเปล่าคะทำอะไรอยู่บ้างอืม
อืม ก็ถ้าเกี่ยวกับ เรื่องที่สนใจเนาะจริงๆกีตาร์ก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องกับสิทธิมนุษยชนมากอย่างที่ เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าภาค JR เนี่ยเราก็สามารถเลือกเรียนวิชาที่เราสนใจได้อย่างกีตาร์เองก็วิชาในภาคก็จะเลือกเรียนเกี่ยวกับวิชาสิทธิมนุษยชนหรือว่าเรียนเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถามว่าตอนนี้ได้ทำอะไรบ้างตอนนี้กีตาร์ก็เป็นบก.ของนิสิต Recorder ประจำโต๊ะสิทธิมนุษยชนค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ สิทธิมนุษยชนในด้านต่างๆเนาะสิทธิมนุษยชนมันก็ อาจจะอธิบายก่อนว่ามันก็มีในหลายมิติทั้งเรื่องของเด็กเรื่องของผู้ลี้ภัยเรื่องของแรงงานนะคะซึ่งถ้าให้สโคปหน่อยกีตาร์ก็จะสนใจในเรื่องของ เรื่องของเด็กเรื่องของสตรีแล้วก็เรื่องของผู้พิการค่ะซึ่งก็ได้มีโอกาสไปทำ EdDev กับแตงกวาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
อืม ใช
ใช่ค่ะก็เลยทำให้ได้ลองเรียนภาษามือได้ลองไปใกล้ชิดกับแบบว่าผู้พิการทางการได้ยินเนาะแล้วเราก็เลยแบบว่า
่
รู้สึกว่า เขามีอะไรแง่มุมที่แบบเหมือนสังคมไม่ค่อยให้ความสนใจอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มมาแบบว่าหยิบจับเริ่มทำสารคดีเกี่ยวกับผู้พิการทางการได้ยินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หยิบจากความสนใจนี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่าคณะเราค่อนข้างจะเปิดกว้างโดยเฉพาะภาควิชาว่าแต่ละคนเนี่ยก็สนใจในประเด็นที่แตกต่างกันเนาะก็ เราก็ได้หยิบจับความสนใจของเราเนี่ยมาบอกเล่าจากโดยใช้ skill ที่เราก็ได้เรียนมาคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเออก็เป็นประเด็นสังคมในด้านสิทธิมนุษยชนเนาะที่กีตาร์สนใจเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ เออเรียกว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าประเด็นนี้เนาะก็เรียกได้ว่ามันมีอยู่ทุกๆที่ในสังคมเลยแล้วแต่ว่าเราจะหยิบยกเรื่องไหนมาบอกเล่าตีแผ่มันออกไปเองเนาะอืม ซึ่งก็ นะตอนนี้ก็กีตาร์ก็ดูทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันจากที่แตงกวาเห็น
ก็เลยว้าวุ่นกับแหล่งข่าวเลยค่ะตอนนี้
ใช่เออล่าสุดก็อย่างที่กีตาร์บอกว่าทำเรื่องคนพิการอยู่เนาะจากที่มาทำ EdDev นะคะกีตาร์ก็เลยสนใจในเรื่อง คนพิการทางการได้ยินหรือว่าคนหูหนวกนั่นเองใช่ไหมเออเอออยากให้เล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ทำอยู่เกี่ยวกับคนหูหนวก เน้นรายละเอียดมากขึ้นนิดนึงได้ไหมแบบเราอยากรู้ว่าเออกีตาร์อยากตีแผ่เรื่องอะไรเกี่ยวกับคนหูหนวกเนาะ
อธิบายเพิ่มเติมเนาะโอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะกีตาร์ก็กำลังทำสารคดีเกี่ยวกับ การศึกษาเพศศึกษาของคนหูหนวกนั่นเองค่ะจากที่ได้ไปลองคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อ่านงานวิจัยหลายๆอย่างมาก็พบว่า จากปัญหาการสื่อสารที่มีข้อจำกัดเนาะอย่างเรื่องภาษามือเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกเล่าทุกคำพูดได้เหมือนกับภาษาที่คนหูดีใช้กันซึ่งทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องเพศศึกษาได้อย่างเต็มที่แล้วก็นำมาสู่ ปัญหาหลายๆอย่างหรือว่าความเข้าใจผิดเนาะซึ่งกีตาร์ก็อยากจะเล่าแง่มุมตรงนี้เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่ของคนหูหนวกเลยเพราะว่าสายที่ได้ไปคุยมาเนี่ยเขาก็จะ บอกว่าคนหูหนวกเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้มากจริงๆทางสสสหรืออะไรก็มีการทำแคมเปญรณรงค์เรื่องนี้เหมือนกันแล้วเราเองก็อยากจะนำมาส่งต่อหรือก็พูดให้แบบเสียงดังมากยิ่งขึ้นให้คนได้รับรู้ตระหนักถึงปัญหาตรงนี้เนาะแล้วก็จะได้สะท้อนถึงแง่มุมชีวิตของคนหูหนวกว่าเขาจะต้องเผชิญอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นในแง่มุมที่น่าสงสารอะไรเนาะจริงๆปัญหาเรื่องเพศศึกษาเนี่ยคนหูดีก็เผชิญเหมือนกันแต่ว่าข้อจำกัดทางการสื่อสารเนี่ยทำให้คนหูหนวกอาจจะเจออุปสรรคมากกว่าหน่อยแต่ก็อยากจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งคนหูดีและคนหูหนวกเลยเขาก็เป็นมนุษย์ที่ไม่ได้แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
อืม ก็น่าสนใจมากๆเลยเนาะก็เป็นเหมือนการตีแผ่เรื่องราวหนึ่งเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้นแบบคนหูดีก็เข้าใจคนหูหนวกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนหูหนวกก็
ใช่ค่ะ
น่าจะเข้าใจเรื่องเพศศึกษามากขึ้นเนาะถ้าสมมติเราได้เข้าไปทำแคมเปญเกี่ยวกับเขานั่นเอง
ใช่ ค่ะ
ไหนๆก็เมื่อกี้ได้ยินแล้วว่ากีตาร์เนี่ยพูดถึงนิสิต Recorder เนาะก็เลยอยากจะรู้ว่ากิจกรรมทั้งในและนอกคณะที่เกี่ยวกับสายงานข่าวอื่นๆนะคะที่กีตาร์ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ในแต่ละอย่างเนี่ยทำอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ นอกจากจะเป็นบก.ที่นิสิต Recorder เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยบก.ศิลป์ของภาคีนักเรียนสื่อด้วยซึ่งก็จะเป็นการดูแลในเรื่องของวิดีโอต่างๆอย่างเช่นวิดีโอข่าววิดีโอสารคดีก็จะเป็นคนคอยตรวจหรือบางทีก็จะเป็นคนถ่ายบ้างตัดต่อบ้างค่ะส่วนถ้าเป็นหน้าที่บก.ของนิสิต Recorder นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจงานข่าวหรือบทความเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนต่างๆค่ะแล้วก็เป็นคนคอยประสานเรื่องกราฟิกต่างๆเป็นคนที่คอยอำนวยความสะดวกให้คำปรึกษากับ ทุกคนในทีมเนาะเหมือนกับ เราเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขา
ก็คือถือว่าเป็นหน้าที่ที่ค่อนข้างใหญ่และก็หนักพอสมควรเลยนะคะกีตาร์
อาจจะนิดนึง
ไม่นิดเท่าไหร่เพราะว่าจากที่แตงกวาเห็นเนาะว่ากีตาร์ทำงานดึกดื่นทุกวันนะคะต้องตามหา แหล่งข่าวเขียนข่าวตลอดเวลาแต่ยังไงก็ เห็นว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะแบบว่าคอนเทนต์ในทางนิสิต Recorder แล้วก็ภาคีนักเรียนสื่อด้วยเนาะก็คือแตงกวาก็ตามอ่านอยู่ตลอดก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่ นิสิตนักศึกษาอย่างเราๆเนี่ยได้ทำผลงานออกมาในการตีแผ่เรื่องราวความจริงให้มีประโยชน์กับกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนาะ จริงก็ต้อง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณกีตาร์นะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ย พอได้ทำหน้าที่แตกต่างกันแล้วเนาะในแต่ละบทบาทเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าแต่ละบทบาทเนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงหรือว่ามีความท้าทายอะไรไหม
จริงๆแล้วบทบาทของการเป็นบก.กับผู้ช่วยบก.เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะส่วนใหญ่เราก็เหมือนกับคนที่คอยให้คำปรึกษาคอยตรวจงานคอย ช่วยเหลือนักเขียนต่างๆนะคะซึ่งแต่ว่าพอเราเป็นผู้ช่วยบก.เนี่ยแล้วแบบว่าตำแหน่งของเรามันเป็นเรื่องของวิดีโอแล้วเนี่ย แต่ละครั้งเราก็จะต้องเข้ามันจะมี process ในการทำงานที่แตกต่างกันไปเพราะอย่างวิดีโอกับงานเขียนก็แตกต่างกันเนาะอย่างในนิสิต Recorder เนี่ยกีตาร์ก็จะเน้นไปที่งานเขียนมากกว่าในขณะที่อาเขียนเรียนสื่อเนี่ยก็ จะทำเป็นวิดีโอมากกว่าเนาะด้วยความที่รูปแบบของสื่อมันแตกต่างกันเนี่ยหน้าที่ของมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าถามว่า ความแตกต่างเนี่ยมัน มีไหมมันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่าหลักๆคือการที่เราคอย เซิร์ฟนักเขียนหรือว่าคนที่ต้องการวิดีโอนั้นมากกว่าแล้วเราก็ผลิตหรือคอยอำนวยความสะดวกซึ่งก็จะมี คล้ายกันแล้วก็แตกต่างกันประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะก็ จากที่เรารู้จักกันมาเนาะงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่เราเห็นกีตาร์ทำมาตลอดเลย <laughs> ก็คือการอ่านหนังสือมาเรื่องงานอดิเรกกันบ้างเนาะหลังจาก ได้ฟังเรื่องราวกิจกรรมของกีตาร์ที่ทำทั้งในและนอกคณะมาบ้างแล้วเนาะ เออเอออ่ะเรื่องการอ่านหนังสือค่ะเราเห็นกีตาร์อ่านหนังสือแบบเกือบทุกวันเลยแล้วไปร้านหนังสือทุกอาทิตย์เลยแบบขอยืนยันสิ่งนี้นะคะ เราเลยอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นคืออะไรที่ทำให้กีตาร์เนี่ยเริ่มชอบอ่านหนังสือเนาะเรารู้สึกว่ามันก็ยังส่งผลถึงการที่กีตาร์เลือกมาเรียนวารสารศาสตร์ด้วยหรือเปล่า
จริงๆแล้วอันนี้อาจจะต้องยกเครดิตให้ที่บ้านหน่อยเพราะว่าค่อนข้างจะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหนังสือเนาะที่บ้านก็จะซื้อหนังสือสำหรับเด็กให้อ่านมาตั้งแต่เด็กๆเลยเริ่มต้นก็อาจจะมาจากการอ่านนิทานมาเรื่อยๆพอโตมาถึงยุคนึงก็อาจจะแบบอ่านล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าที่แบบเด็กเจนเราอาจจะทานกันเนาะ
เออรู้จักเนาะเออ
ใช่แล้วพออ่านมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มขยับขยายขึ้นเป็นแบบหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือนวนิยายแปลหรือว่ากลายมาเป็นแบบหนังสือทางวิชาการขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง มันก็เลยมาทำให้เรามันเหมือนปลูกฝังนิสัยรักการอ่านเนาะส่วนถ้าถามว่ามัน มาเกี่ยวข้องกับการเรียนวารสารไหมก็อาจจะด้วยส่วนหนึ่งเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราจะสามารถเขียนงานชิ้นหนึ่งที่ดีได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการเป็นนักอ่านที่ดีก่อนค่ะเพราะว่าการเป็นนักอ่านที่ดีเนี่ยมันจะ หนึ่งคือเราจะได้เทคนิคในการเขียนงานการ รวบรวมคำศัพท์ต่างๆเนาะการร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆซึ่งมันก็จะมีส่วนช่วยทำให้การถ้ามาเรียนวารสารเนี่ยมันก็จะง่ายยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าการเขียนเชิงวารสารมันจะเป็นการเขียนเชิง non fiction แล้วเราอาจจะอ่านงาน fiction มาเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็มีส่วนช่วยในเรื่องของคำศัพท์อะไรอย่างที่บอกว่ามันทำให้งานแบบดูมีลูกเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจริงๆถ้าเราอ่านงานเชิง non fiction มาเหมือนกันเราก็จะได้ทั้งความรู้ต่างๆซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการเขียนงานวารสารได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เชื่อมโยงมาตั้งแต่ความชอบในสมัยเด็กๆเลยนะคะในการอ่านหนังสือเนาะรวมถึงก็เติบโตมานะคะกลายเป็นคนที่ต้องมาเขียนเรื่องราวต่างๆลงอีกเนาะแล้วก็รู้สึกว่า ยิ่งอ่านเยอะมันก็ยิ่งรู้เยอะ
ใช่
จริงๆยิ่งเรื่องคำศัพท์อย่างที่กีตาร์บอกนะคะยิ่งเราอ่านหนังสือหลายๆเล่มจากคนเขียนหลายๆแบบเนาะเขาก็จะมีคลังคำศัพท์ของตัวเองไม่เหมือนกันเราก็จะได้คำศัพท์นั้นๆมาด้วย
ใช่ค่ะจริงๆมันก็เป็นเหมือนรวมไปถึงทัศนคติของคนเนาะเหมือนเราได้เปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆหรือว่ามุมมองทางความคิดในประเด็นต่างๆที่เราสนใจเนี่ยมันก็พอมีความเห็นที่แตกต่างกันเนาะมันก็จะทำให้
อืม
เวลาเราเขียนงานเชิงวารสารเนี่ยมันก็จะมีแง่มุมที่แตกต่างกันมากขึ้นไม่ได้เป็นมาจากอคติส่วนตัวเพียงอย่างเดียวค่ะ
อืม เออเลิศนะคะเออจริงก็คือรู้สึกว่าชื่นชมคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเลยเพราะจริงๆบางทีเราก็รู้สึกว่า สมัยนี้เนาะคนเราเนี่ยก็เริ่มเสพสื่ออื่นๆกันมากแล้วแบบไม่ค่อยมาอ่านหนังสือแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีน้อยคนที่จะยังติดใจการอ่านจากหนังสือปกติอยู่นั่นเอง อยากรู้ว่าการอ่านหนังสือที่กีตาร์ชอบอยู่เนี่ยมันแตกต่างจากการเสพสื่ออื่นๆอย่างไรบ้างอย่างเราเองเนี่ยก็รู้ว่า เสพสื่ออื่นๆเนี่ยอาจจะมี สิ่งดึงดูดใจอย่างคลิปวิดีโอเสียงอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า attach กับสิ่งนั้นมากกว่าแต่ว่าหนังสือเนี่ยค่ะมันมีแรงดึงดูดอะไรให้กีตาร์เนี่ยยังคงอ่านมันมาถึงทุกวันนี้
ส่วนตัวกีตาร์มองว่าการที่หนังสือเป็นแค่ตัวอักษรเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของหนังสือมากเลยนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าอย่างที่แตงกวาบอกว่าสื่ออื่นๆเนี่ยอาจจะมีทั้งภาพทั้งเสียงทั้งการลำดับเรื่องราวที่ เขากำหนดมาให้แล้วแล้วเราก็ไปเสพเนาะแต่พอมันเป็นหนังสือเนี่ยมันเหมือนกับเราได้รับบทละครหนึ่งมาแล้วเราคือผู้กำกับที่คอยกำหนดฉากขึ้นมาเองในหัวเนาะอย่างเช่นเราอ่าน fiction เราก็จะมีภาพพระเอกในหัวและเสียงเขาต้องประมาณนี้โอ้โหตรงสเปคเลยอะไรอย่างงี้ก็จะรู้สึกอ่านแล้วก็แบบ impress กับหนังสือเล่มนั้นมากเลยค่ะแบบ แต่ว่าจริงๆแล้วสื่ออื่นๆที่มีรูปแบบนำเสนอแตกต่างกันไปจริงๆมันก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เพลงต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงกีตาร์เองก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่าน งานเขียนที่บางครั้งก็มีการแปรผันไปเป็นสื่ออื่นอย่างเช่นอ่านนวนิยายที่เคยมีเป็นหนังไปแล้วหรือหนังที่สร้างมาจากนวนิยายค่ะซึ่งมันก็มีเสน่ห์เนาะแบบเราอ่านเราไปซึมซับภาพและเสียงในรูปแบบนึงมาแล้วของเรื่องราวนี้แต่พอเรามาอ่านเราได้เห็นอีกแง่มุมนึงได้เห็นความคิดตัวละครที่ เขาไม่สามารถบรรยายได้ในภาพยนตร์จนครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เลยเป็น เสน่ห์ของทั้งงานเขียนแล้วก็เป็นเสน่ห์ของสื่อประเภทอื่นๆด้วย
ก็เรียกได้ว่าแต่ละสื่อเนาะก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าหนังสือเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ที่กีตาร์เนี่ยชื่นชอบอยู่มากๆเลยก็คือการที่มันเหมือนอนุญาตให้เราได้ใช้จินตนาการของเราในการ ลำดับเรื่องราวต่างๆแล้วก็ คิดถึง เรื่องราวในแบบของเราอะเนาะ
เหมือนเราก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เรื่องราวนั้นด้วยอาจจะเป็นไม่ได้หมายถึงว่าเราไปกำหนดเรื่องราวแต่อย่างน้อยเราก็ได้มีกำหนดภาพในแบบที่เราชอบ
เออเนาะ ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใกล้และสุดท้ายค่ะ อยากให้กีตาร์เนี่ยฝากถึงคนที่สนใจสายงานข่าวแล้วกันเนาะ หรือว่าเขาอาจจะอยากเข้ามาเรียนภาค JR หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ว่าการเรียนภาคนี้เนี่ยมีดีอย่างไร แล้วก็ควรเตรียมตัวเตรียมใจด้านไหนมาก่อนเข้าเรียนไหมคะ
ถามว่าภาคนี้มีดีอย่างไรนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยเรารู้สึกว่าการเรียนภาค JR เนี่ยมันทำให้เรา เป็นมนุษย์ในแบบที่เราจะไม่เสียใจทีหลัง อาจจะ เพราะว่าเวลาระหว่างเรียนเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับกระบวนการทางความคิดเนาะเราก็จะได้มันจะมีการที่เรามองมุมมองนึงเนี่ย ในแบบที่แตกต่างจากปกติไปเราอาจจะมองเมื่อก่อนเราอาจจะมองความจริงนี้ในแบบนึงแต่พอเราเรียน JR แล้วอ่ะอาจจะ มองมันในอีกแบบนึงหรือที่อาจจะมีคำศัพท์เฉพาะอย่างเช่น social construction เนาะแบบการประกอบสร้างความจริงต่างๆในสังคมอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราไม่ได้มองว่า ทุกอย่างมันคือข้อเท็จจริงไปหมดมันอาจจะเป็นความจริงที่เกิดจากการ ที่สังคมหล่อหลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรา มาเรียนแล้วเราจะเริ่มไม่ค่อย judge อะไรมากขึ้นแล้วมันทำให้เราเป็นคน open mind มากขึ้นเนาะอย่างเช่นเวลามีดราม่าในทวิตอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มมีมุมมองแบบเด็ก JR ที่จะไม่ไป take side ใครหรือว่าจริงๆเวลาเรา take side เราก็จะมาจากการที่เราวิเคราะห์แล้วว่าเนี่ยคือ สิ่งที่เราแบบรู้สึกว่ามันถูกในความเป็นมนุษย์ของเราอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนถ้าถามว่าควรเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องไหนก่อนที่จะเข้ามาเรียนหรือเปล่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเขียนงานเก่งเท่านั้นถึงจะเป็นเด็ก JR ได้จริงๆแล้วเราอยากจะบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกันอย่างเช่นเพื่อนในภาคเราทุกคนก็ไม่ได้เป็นทุกคนที่ว่าแบบว่าจะชอบเขียนงานแต่บางคนชอบถ่ายรูปบางคนชอบถ่ายวิดีโอบางคนชอบตัดต่อบ้างทำอินโฟกราฟิกทำ motion graphic เรารู้สึกว่า หลังจากเราเรียนวิธีการทางความคิดทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปเลือกในสิ่งที่เราชอบก็ได้ว่าเราจะสื่อสารประเด็นเหล่านั้นในรูปแบบไหนซึ่งมันก็ อาจจะแบบว่าเราก็ไปฝึกปรือเนาะในสิ่งที่เราเทคนิคที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแม้แต่งานเขียนเองเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันไม่ได้มีงานเขียนข่าวอย่างเดียวเนาะมันมีทั้งงานเขียนสารคดีเขียนบทสัมภาษณ์หรือการเขียนเชิงบรรยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอเนาะแล้วก็ลองมาแบบว่าดูว่าเฮ้ยคณะไอ้ภาคนี้มีกระบวนการทางความคิดอย่างไรที่จะทำให้เราเนี่ยมอง โลกใบนี้แล้วก็สื่อสารมันออกมาผ่านเทคนิคที่เราชอบได้ดีขึ้นค่ะ
จบอย่างสวยงามนะคะ ขอบคุณกีตาร์มากๆตอนนี้นะคะก็ยังอยากให้ขายของสักนิดนึงว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อย่างเช่นภาคีนักเรียนสื่อหรือว่านิสิต Recorder เนาะสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างประมาณนั้น
ทั้งสององค์กรเลยนะคะก็สามารถติดตามได้ทางทั้งIG แล้วก็ Facebook ทั้งของก่อนเลยค่ะ ก็คือนิสิต Recorder แล้วก็ภาคีนักเรียนสื่อนะคะสำหรับภาคีนักเรียนสื่อถ้าเป็นใน IG อาจจะ search ว่าภาคี Journal แล้วก็จะเจอค่ะ แล้วก็ในส่วนงานอื่นๆนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะ ได้ทำนิสิตนักศึกษาในเทอมหน้านะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงทำสารคดีของชุมชนย่านตลาดน้อยอยู่ แล้วก็กำลังจะได้ publish ใน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วทางช่องทางของ นิสิตนักศึกษาของภาค JR นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ไม่ใช่มีแค่ของกีตาร์แต่มีของทุกคนในภาคเลยหรือว่าอาจกลับไปย้อนอ่านงานเก่าๆได้ค่ะ ทุกคนทำเอาไว้ดีมากเลยค่ะ
ก็ขายของกันเต็มที่เลยนะคะ ยังไงก็ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามอ่านคอนเทนต์ดีๆนะคะ ได้ที่เพจที่กีตาร์ได้บอกไปได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณกีตาร์มากๆเลยที่มาร่วมแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่น่าสนใจกับเราในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากมีเรื่องราวมาเล่าแบบนี้บ้าง หรือว่ามีข้อติชมรายการนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ inbox page มนุษย์จุฬาค่ะแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่ามนุษย์จุฬาคนที่ 50 แล้วเนี่ยจะเป็นใคร สำหรับวันนี้ค่ะแตงกวาแล้วก็กีตาร์เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ